จะไปจริงใช่ไหมพี่ผมไม่อยากพี่ไปได้
ไม่ไป ไม่ให้ไปหรอก
เออ
ให้พี่แจ็คไปนี่ไง
อ่ะแจ็คเลขอะไรครับ
หนึ่งหนึ่งสามแปดครับอะไรครับเนี่ย
อ่ะ
ค่าอะไรครับ
ทำให้ผมดูหน่อยเอาไปเลี้ยงฮิโรชิหน่อย
โอ้มันไม่อยู่ไอ้สายฟ้าไม่อยู่เนี่ยครับ
ลองนะผมอยากเห็นผมอยากเห็นขอแบบหมดปีศาจเลยอ่ะ
มันไม่อยู่นี่
เห็นน้องๆมันก็ตามมา
ต้องไปที่บ้านแจ็คปะ
ใช่
ไปบ้านมันกันปะ
ไปตามพากูไปไปยืนยันก่อนไหม
หืม
ยืนยันก่อนไหม
ยืนยันอะไรไม่เอาพี่แจ็คไป
แจ็คอะไรเนี่ยพี่แจ็ค
มาเร็วทางนี้ที่เบิกรถทางนี้แจ็ค
อีกสองปีอะ
ควยกูไม่เข้าเมืองแม่งกว่าไอ้เหี้ยกูหนีเนี่ยกูหนีแบบเป็นยันเดือนหน้ากูไม่กูแบบเป็น stream แบบเกมแบบเกมปลูกผักอะ
ทำไมพี่พี่
ไม่มีนะ
เอาสามสี่เอาสามสี่มีครับ
สามสี่ไอ้แจ็คสามสี่เพื่อน
ทำสิ
โคตรปั่นอ่ะกูบอกเลย
ไปไปดาวเท้าอะไปดาวเท้า
แจ็คลองขับคันนี้ดูให้หน่อยครับว่ามันสมดุลอะไรหรือเปล่า
แน่
เจ๊กันมาเจ๊กันมาเจ๊กันมา
ไปเลยครับไปเลยครับเจอกันหน้าบ้าน
โตเกียวเลย
โตเกียวเบอร์อะไร
สอง
หล่ออ่ะเพื่อนหล่อปะ
ก็ดีอะไปไหนไหมครับ
ค่ะ
ไปไหนไหมครับ
ไปครับไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกันครับ เดินมา
เดินไปไหนครับเนี่ย
เดินมาจาก ตั้งแต่กลาดกลาง
เพื่ออะไรครับเดินมาเพื่ออะไรไม่มีรถเหรอ
ใช่เขาไม่มีรถ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ถามรอบที่ห้าแล้วนะคะ
ชิลินเหรอ
ครับ
โอเคกูจำไม่เคยได้เลยยังผู้หญิง Wish I when I say เอ้ยกิจกรรมนี้ว่ะเขาบอกได้ของเยอะใช่ไหมเพื่อนนะ
ไม่รู้ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นเลยเพื่อนมันได้เยอะหมดเลยเพื่อนไอไอไอบัมเบอร์แมนที่อะไรที่ระเบิดได้ได้ของเยอะนั้นหนึ่งได้ไวเบย์ไวเบแล้วกล่องกล่องอาวุธอ่ะส่งห้าหกแสนอะรวมแล้ว
ไอ้เจสว่าเราเราหนีไปดาวเท้าได้เพื่อนดาวเท้าดาวเท้า
ดาวเท้าดาวเท้าเออขี่ได้เพื่อน
ดาวเท้าเพื่อน
ดีปะดีปะเฮียหลายรอบละ
อพยพไปเจสอพยพไปเนี่ยนะ
โอยบได้เพื่อน
ฝั่งผมก็เพิ่งโดนเหมือนกันมันเมื่อวาน เป็นมึงแข่งเขาไหม
พี่ตาพี่ตาขอโทษพี่ตาพี่ตาขอโทษพี่
เรียกมาดิเรียกมาดิ
ไม่มามั้งไม่อยู่
โพสให้เดี๋ยวโพสให้เดี๋ยวโพสให้มา
อ่าเราเร็วเลยเลย
พี่ตอนรู้ใช่ป่ะแก๊งผมก็โดนแบนที่มีปืน
อ่าเข้าใจเห็นแล้วครับ
เออโดนแบบพี่เลย
แล้วเหมือนเหมือนไม่เห็น
มันทำอะไรไม่ได้อ่ะมันมันมึนกันเองอ่ะคนในแก๊งพี่ก็โดน
แล้วถ้าอย่างเงี้ยอันนี้มันโดนรีตัวบ้าตั้ม
ใบแดงโดนรีตัวทุกกรณีครับพี่
ใช่เหรอแล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติมันมันแบบเหมือนกับมันมันไม่มี story ต่อกันอาจจะแบบผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบไม่ได้รีตัวเนาะ
คนก่อนหน้านี้มันโดนไปแล้วที่เขาบอกมาใช่ไหม
อืมเพราะว่าพี่พี่มองในมุมมองที่ว่าหนึ่งอ่ะถ้ามี story ต่อกันแล้วถ้าถ้ามันเชื่อมโยงกันทำให้แบบอีกคนนึงเสียหายจริงๆอ่ะอย่างนั้นน่าจะแบบรีใบอ่ะเพราะมันทุเรศเกินอ่ะ
แต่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 แดงอ่ะมันมันไม่ได้แค่ไอ้มันมันไม่ได้ทุกกรณีไม่ใช่เหรอมันถ้าไอ้นั่นยัง
กรณีต้องถามมาดู
ไม่ถ้าทนายกับซื้อขายถึงโดนมั่ว
เออแต่อย่างเงี้ยพี่อยากให้แบบแบบอาจจะแบบมันมีบางคนอ่ะอันนี้พูดตรงๆเลย
นั่นเนี่ยตอบมั่ว
บางคนแบบไปนั่งฟงนั่งฟ้าไม่มีที่อะไรทำหรอกแล้วแบบนั่งดู
ไอ้เปียกฮิโรชิยัง
ก๊อปก๊อปมาวางผิดอ่ะแล้วโดนแบนกันเงี้ยแม่งโดนรีตัวเลยอ่ะเสียดายจัดว่าไงน้องเองขับมาเลยเองขับมาเลย
มึงขับเป็นสีดำเลย
เออพี่อยู่นี่พี่อยู่บ้านฮิโรชิ
ใช่ครับ
พี่โตเกียวตีบวกสี่ติดอ่ะพี่แกดูใช่ไหม
เออทีเดียวไปไหนอะตั้มไปไหน
ดูดิเขาไปอีกอะ
อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้ว
เป็นไงมั่งอะ
ไปจนเป็นเรื่องปกติแล้วครับ
อืม
เปียกมึงเรียกอะไรอย่างนั้นน่ะแล้วก็มีเรื่องแล้วก็มีใครอีกนะไดมอนด์เฮกไม่ใช่แล้วแก๊งอะไรอีกนะพี่เกตแก๊งอะไรอีกนะพี่
ตอนนี้มันเป็นบอกอะไร
เรียกแก๊งอะไรอีกนะ
แก๊งเทีย
เฮ้ย
ใช่มันไอ้ตั้มมันไม่อยู่ถ้าถ้าไอ้ตั้มมันไม่เข้าเมืองอ่ะคนในแก๊งมันจะหมดไฟแบบถ้าพี่เกตสมมติถ้าพี่เกตแบบเอ้ยเบื่อว่ะเบื่อหน่าย
ร่างนี้โคตรหล่อร่างนี้แบบ
แล้วดีที่เขาไม่เบื่อไงดีที่เขามาเข้ามาช่วยรันช่วยทำอะไรเงี้ย
หล่อเฟี้ยวกระเจียวเล็ก
ไปไปแรงเขียนไหมครับแจ็คลองไปดูเทียร์ไหม
มันน่าจะ
เทียคุยเทียคุย
สี่สี่วันนะครับสี่วัน
ใช่พี่
โอเคโอเคทำไมมันไม่มาเลยวะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เจออยู่ไม่ใช่เหรอไอเปียก
ว่า
มันมึงลองโทรดิมี
อ๋อพี่เกตเขาอยู่ เอ็ม ดี เก่าเหรอใช่ปะ
ไม่มีเลย
นี่ไงเข้ามาแล้วหนึ่งคนนี่ไงมาละเข้ามาถูกจังหวะเลยเอามันถอดเกาะไปไหนอะใช่ฮิโรชิป่ะวะเนี่ย
ไหน หนึ่งครับไม่รู้ว่า ปิกกี้กล้ามาเปล่า
มามาเลยมาเลยใครอะมาเลย
มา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 ดิ
อ่ะแล้วพอมันบอกว่ามันไม่อยากไอ้นี่ใช่ป่ะพอมันบอกว่าไม่อยากไม่อยากให้แบบแก๊งอื่นตามไม่ไม่ทันเนี่ยกูก็บอกเอ้าเดี๋ยวกูก็ไปไปหาแก๊งอื่นเข้าเล่นชิวๆชั่วคราว อีเวน
มีเกาะเฮกไม่ต่อยด้วยหรอก
ฮะไม่มี
มีมีดู stream
เอาไม่มีมีเอาเอาเอา
ผมเห็นเขาอยู่สภากันสามคนนะพี่แจ็ค
เหรอ
แล้วเอาไปใช้ก่อนเลยนะเดี๋ยวผมมา
นะครับ